สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนพี่น้อง มื้อนี้ยายสิมาต้มโจ๊กเนาะ โอ้ย คิดอยากกินโจ๊ก ต้มโจ๊กกินก่อนมื้อนี้พี่น้อง ต้มโจ๊กใส่หมู นี่ยายจะเอาข้าวสารแหละ <laughs> นี่ข้าวสาร ทำโต๊ะโจ๊กใส่หมูเนาะ เดี๋ยว นี่หลายโพดบ่ บ่หลายนะ มาเอาไปล้างก่อนข้าวสารบัดนี้เนาะ ล้างแล้วก็เอามาตั้งไฟ ให้ไปเปื่อยเดี๋ยวใส่หมูเนาะจ้ะ ล้างแล้วก็ มาต้มบัดนี้ โอ้ยกล่องกะ บ่มั่วๆเนาะ ใส่น้ำก่อน สิต้มโจ๊กกินก่อน พอสดพอมีแห้ง น้ำใส่ก่อน มาใส่น้ำก่อนบัดนี้ ใส่น้ำก่อน เออ ใส่น้ำก่อนเด้อพี่น้อง เอาข้าวสารต้มที่จริงเอาข้าวสุกมันสุกไวเนาะ วันนี้ยายจะเอาข้าวสาร ต้มให้มันเปื่อยๆ เฮ็ดโจ๊กกินนะ ไปตลาดเห็นเขาขายโจ๊กอุ้ยเป็นตาแซ่บก็เลยอยากกิน <laughs> ก็เลยจะมาต้มกินเองเนาะ เป็นตาแซ่บอ่ะตั้งไฟบัดนี้ ตั้งไฟ ตั้งเตาก่อนบัดนี้ ตั้งเตาก่อน เปิดแก๊สก่อน ใช้แก๊สมื้อนี้ เออ วันนี้จะกินโจ๊กนะจ๊ะ อืม อืม ตำโจ๊กต้มโจ๊ก มืดๆหน่อยเนาะเพื่อนๆเอ้ย <laughs> บ่ค่อยชัด เออ เดี๋ยวยายจะเอาหมูมาสับบัดนี้ หมูมาสับ เอาหมูมาสับ เออ หมู ต้มโจ๊กเอาหมู มา เอ้ย ปาดเนื้อหมูก่อน อยู่ดีๆก็คิดอยากกินต้มโจ๊กเนาะ ปาดหมูออกก่อนแล้วก็สิสับ สับแล้วก็สิปั่นใส่นะ ตอนหมู อู้ ตอนหมูงามงาม ไปตลาดมาไป ไปเห็นเขาขายโจ๊กเนาะ พอดีว่าจะไปซื้อข้าวเมิดพอดี โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ ยายก็เลยมาต้มโจ๊กกินเอง เอา ปาดหมูก่อน ใส่ส่ำนี้ก็พอละ เดี๋ยวจะสับบัดนี้ สับเฮ็ดปั่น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 ใส่เป็นก้อนคลอแกแลเนาะ สับหมูก่อนเด้อพี่น้อง อ่ะ สับหมูเสร็จแล้วพี่น้อง สับหมู จะต้มโจ๊กเนาะ สู่ตากิน ต้มโจ๊กสู่ตากินเนาะ ตาว่ากินข้าวบ่แซ่บ เพิ่นอยากกินโจ๊กเนาะ <laughs> ยายก็เลยจัดให้ สับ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  สับหมูเสร็จแล้วก็ แหลกแล้วก็ยายก็จะเอาหมู นี่ สับเสร็จแล้วยายก็จะเอามาปรุง ผงปรุงรสก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยปั่นใส่ ใส่ผงปรุงรสบัดนี้ เพื่อความแซ่บเนาะ <coughs> โอ้ย <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง สีไอไอ สีคันคอ ยายใส่เครื่องปรุงรสแล้วเนาะ ยายก็จะปั้นบัดนี้ ขยำให้มันเข้ากัน ให้มันแซ่บ เดี๋ยวค่อยปั้นลงหม้อเนาะ ใส่จักหน่อยดู ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรสขยำกับ <coughs> โอ้ย <coughs> ขยำกับหมู เอาไว้ปั้นทิ้งใส่หม้อ อืม มือล้างแล้วเด้อพี่น้อง ยายล้างมือแล้วเด้อ นี่ ผสมผงปรุงรส ผงผงผงแซ่บเนาะ อ่า นี่แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวจะไปปั้นใส่หม้อบัดนี้ หม้อมันยังบ่สุกจ้ะ พักไว้จักหน่อยก่อน พี่น้องมาเบิ่งเด้อเครื่องปรุงรสโจ๊ก เครื่องต้มโจ๊กนี่พี่น้องเบิ่งอันนี้ อันนี้พริกไทยป่นจ้าพริกไทยผงจ้า เครื่องที่ใส่ต้มโจ๊กเนาะอันนี้ต้นขึ้นช่ายจ้า อันนี้ต้นขึ้นช่าย นี่ต้นหอมจ้า อันนี้หมูสับจ้า มีแค่นี้แหละพี่น้อง อยากจะต้มโจ๊กบาดนี้ จะเอาหมูใส่หม้อกันเด้อบาดนี้ เพราะว่าข้าวต้มใกล้จะเปื่อยแล้วเม็ดข้าวใกล้จะเปื่อยแล้ว มาเด้อมาดูพี่น้องมาเบิ้งสุกแล้วใส่เครื่องเรียบร้อยน่ะ อ่ะเดือดอยู่จ้ะ นี่เป็นจั่งใดตาแซ่บบ่อืมเดือดอยู่นี่แหละจ้ะปรุงเครื่องเสร็จแล้ว โอ้เป็นตาแซ่บเนาะนี่แหละจ้ะโจ๊กยาย ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว ตอนหมูเน้นๆ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ใส่หมูใส่เครื่องเรียบร้อยนี่จ้ะเดี๋ยวจะตักกินกันเนาะเนี่ยเดือดออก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 อยู่นั่นยกมาสุกแล้วพี่น้องโอ้ยยกมายกมาโอ้ยร้อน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 สุกแล้วสุกแล้วมากินนำกันเด้อบาดนี้ไปถ้วยมาใส่ถ้วยมาใส่ก่อน มาตักกินก่อนบัดนี้ เพื่อนๆเอ้ย มากินนำกันเด้อ ว้าย ชิมโจ๊กก่อนบัดนี้ อื้อ ครัวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่แหละครัวบ้านนอกบ้านนา ครัวบ้านยายเนาะ จั่งซี้แหละจ้ะ โต๊ะก็โต๊ะไม้ไผ่ <laughs> โต๊ะนั่งมา ตักก่อนบัดนี้ โอ้ย ตาแซ่บคัก มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง ผู้ผู้ใดเพิ่นเบื่ออาหารก็มากินเด้อ มากินต้มโจ๊กนำยายเด้อพี่น้อง พอดียายเอ้ยตาก็อยากกินดอก ก็เลยเออต้มปะวะ นี่ โอ้ย นี่พี่น้อง กินนำกันเด้อจ้า โอ้ย นี่เบิ่ง ตอนหมูเน้นๆ <laughs> ตาแซ่บเนาะจ้ะ อืม อิหยังก็กินแล้ว แกงกะปง แกงกะปู ลาบก้อยซอยห่างก็กินหมดแล้วเนาะพี่น้อง ยังแต่โจ๊กยังบ่ได้กินเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน มากินกับยาย วันนี้ยายมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นตากินบ่น้อพี่น้องเอ้ย โจ๊กยาย เป็นตากินบ่น้อ มาเด้อ มากินนำกัน มาพี่น้อง มามานี่บ่ นี่ในหม้อพี่น้อง เต็มหม้อเลยเหนียวตุ้ยๆเลยนี่ โอ้ย โอ้ย นี่แหละโจ๊กพี่น้อง มากินกับยายเด้อนี่ นี่แหละหน้าตาโจ๊กยาย เนาะกินนำกันบัดนี้ นี่ยายสิกินถ้วยนี้ให้หมดเลยแหละพี่น้องเด้อ มา มากินโจ๊กบัดนี้พี่น้องมาเด้อแซ่บๆ มากินกับยายเด้อ ยายสิวันนี้บ่ได้กินกับกินอิหยังบ่ได้แกงอิหยังสักอย่างวันนี้ยายจะต้มโจ๊กอย่างเดียวเนาะพี่น้องกินน้ำโจ๊กเด้อ ฮะ โจ๊ก ตามากินเร็ว กินบ่ตา ตายังบ่หิวสั่นบ่หิวซ่าง ยายสิกินเองเนาะพี่น้องเนาะกินแล้วก็มีแรงตัวเออยามเฮา เหนื่อยๆโอ้ยอยากซดยามร้อนๆมีแรงเด้ซดโจ๊กเนาะยามเฮาบ่ได้อยากกินข้าวเบื่ออาหารอิหยังเฮาก็มาต้มโจ๊กกินเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้มคือยายนี่ นี่โจ๊กต้มแบบบ้านๆมันก็คืออันเขาขายคือกันนั่นล่ะเบิ่งชิมก่อนบัดนี้ ชิมก่อนเด้อ ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด อู้มันร้อนอยู่เนาะ <laughs> มันร้อนน่ะใจเย็นๆเนาะ กำลังเอาออกจากเตาเนาะให้กันกินโอ้ยเนาะใครก็เคยเนาะ <laughs> อืม โอ้โห อืม โอ้โห พี่น้องเอ้ย อย่างนี้เลย แซ่บ โจ๊ก โอ้ย ยังแซ่บเลย ใครอยากกินอาจารย์ เอาถ้วยมาเด้อ ยายจะตักให้ <laughs> จะตักให้ผู้ละถ้วยละถ้วยเนาะ เออ ก็บอกว่า ยาย ถ้าตักได้ก็ไคแน่ตัวยายกินไปเถอะ คนเดียวกินให้อิ่มเถอะ ว่าซั่น จ้า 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 บ่เป็นหยัง ยายจะกินอยู่จ้า บ่ว่ากันเนาะ พี่น้องเนาะ อยากให้กินเนาะ เออ เห็น เห็นได้กินก็ ยายก็อยากให้กินเนาะ กินนำกันเนาะ พี่น้องเนาะ พี่น้อง อืม ร้อน <laughs> มันร้อน <laughs> กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ครัวบ้านยาย ครัวบ้านยายไปทุกทีป จักหน่อยก็ไปเฮ็ดหน้าบ้าน จักหน่อยก็ไปเฮ็ดหลังบ้าน จักหน่อยไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อ ครัวยายพี่น้อง อืม มา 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 ซด อืม กินยามเช้าๆ เนาะ โจ๊กเอ้ย เอาพริกผงโรยๆ สักหน่อยเนาะ ดีแต่บ่มี บ่มีขิงเนาะ ยายบ่มักเลย บ่ได้ใส่ขิง ขิงดองอะเนาะ เออ ขิงฝอยๆ อะนะ ที่ ที่จริงเขาใส่ขิงนำเนาะ แต่ว่าแค่นี้มันก็แซ่บแล้วล่ะ คนบ่มักขิงเนาะพี่น้อง กินนำกันเด้อ อืม เต็มหม้อเลยพี่น้อง ยายสิกินหมดถ้วยนี่ก็ โอ้ พี่น้องอยู่บ้านหมู่เจ้าฝนตกบ่ บ้านยายเมื่อคืนตกแฮงแฮงเด้อ อืม ตกอย่างแรงเลย เกี่ยวข้าวแล้วหรือยังเนาะ กินไปนำ คุยไปนำเนาะ ยาย เห็นได้กินโจ๊กแบบนี้คิด คิดเห็นยายเนาะ ยายเพิ่นชื่อหยังเนาะ ยายทวด คือยายทวดบ้านยายน่ะ ยายสำลีบ่ ยายที่เพิ่นว่าบ่แม่นข้าวเหนียวอะนะ เออ นั่นแหละ ยายนั่งเบิ่งเพิ่นทุกมื้อทุกมื้อ ยายก็ยิ้มยิ้ม คิดเห็นยายทวดของเจ้าของเนาะ เออ แต่เพิ่นบ่อยู่แล้วล่ะ เห็นหน้ายายแทน แทนยายทวดก็ดี ดีใจเด้ เออ ถ้าเห็นยาย ถ้าเห็นยายไอ้สำลีเนาะ ยายก็ โอ้ คิดอมยิ้มอยู่คนเดียว โอ้ย ยายเอ้ย จั่งมันคือยายทวดบ้านเฮาแท้น้อ ว่าซั่น <laughs> มากินข้าวเด้อคุณยายเด้อ มากินข้าวกับข้อยเด้อคุณยาย คุณยายกินข้าวเก่งๆ เด้ เออ เพิ่นตัดผมแล้ว เอ้ย เพิ่นน่าฮักเด้ เพิ่นหน้าบานเปลือเด้ <laughs> มา มากินโจ๊กเด้อ อืม เขาบอกว่ายายคุยหลายโพดเขาว่า เออเออเออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน เอิ้นทุกคนแล้วแหละ บัดนี้พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ พอแค่นี้แหละ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณเอฟซียายทุกคนทุกคน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ อ่า เห็นอยู่นี่ เจ้ากำลังมองยายนี่ เห็นอยู่เด้ อย่าเลื่อนผ่านเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า อ่า ส่งท้ายคำหนึ่ง เห็นเจ้ากำลังมองยายอยู่ มา ส่งท้ายคำหนึ่งบัดนี้ คำ คำนี้มอบให้กับทุกคนทุกคนเด้อจ้า อืม ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า